สวัสดีนะครับผมแขกมีเกียรติเกียรติผู้มีแขกทุกคนเลย ในวันนี้นะครับก็อยู่ในรายการ WinRockeR ChanneL นะครับวันนี้ผมไปเห็น map map หนึ่งมา ผมไปเห็นช่อง YouTube ช่องหนึ่งมานะครับมันคือช่องอะไรเนี่ยดิอันดิอันอะไรสักอย่างนี่แหละคือเขาลงคลิปแบบบล็อกฮงบล็อกห้าอะไรอย่างงี้นะครับแล้วผมก็เลยเฮ้ยแสดงว่าเขามี map นี่นะและ map ของเขานะครับมีชื่อว่า Earth Tree Earth Tree นี่ต้นไม้นี่โลกต้นไม้ต้นไม้โลกไอ้น้อง ซึ่งแบบนี้นะครับทำ Robux ให้กับคุณดิอันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยแล้วเขาก็แบบได้คอนเทนต์อะไรอย่างงี้ด้วยนะซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาขึ้นไปที่ชั้นสิบนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองทักไปหาคุณดิอันดูว่า ผมเนี่ยจะได้ผลถาวรอะไรไหม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยครับคุณผู้ชมเราจะต้องมาแต่งตัวที่ map WKC Outfit Design ก่อน เพราะว่าแบบเรื่องการแต่งตัวเนี่ยนี่จำเป็นมากเลยนะครับคุณผู้ชมอ่าหลังจากที่เราเข้ามาใน map แล้วนะครับผมนี่เลยเสร็จปุ๊บใช่ไหมคุณผู้ชมก็สามารถหาตัวแต่งได้เลยนะครับและที่สำคัญเลยที่ผม insert มาที่ในมุมตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนี่เลยนะครับผมผมแจก ยู จี ซี ทั้งหมด หนึ่งร้อย ชิ้นนะครับแล้วไม่บล็อกฮักด้วยไม่บล็อกฮักด้วยผมเนี่ยแจกเลยนะครับถ้าสมมติว่าคุณ roll ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เก็บชิ้นส่วนครบคุณสามารถแลก ยู จี ซี เอาไปใส่ได้ทุก map ในเกม Roblox เลยนี่พอครบเสร็จนะครับเรากดครับเลยแต่ผมยังไม่ครบนะครับแล้วก็ใครที่แบบมาเจอผมในเกมนะครับใน map WKC Outfit Design คุณสามารถขอเอ่อ roll กับผมได้ด้วยนะครับหรือว่าคุณจะต้อง on อย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าโชคดีเข้ามาเจอผมนะครับคุณก็รับแบบนี้ไปเลยเอาไป มันพิมพ์แล้ววะ Big Bro เอ้ยแมวติ๋มกำลังเดินเก็บเลยเก็บไปเลยน้องมันได้ spin นะแต่งตัวอะไรดีวะ New In เลยว้าวว้าวว้าวโอ้ยอันตรายเราจะต้องเน้นตัว hitbox น้อยเดี๋ยวผมจะเอานี้แล้วกันในหมวดของ อาร์ หก ครับในหมวดของ อาร์ หก เนี่ย hitbox มันจะน้อยเอ้ยไม่อะกูเอาเดดพูนี่แหละนี่เลยตัวนี้เลยเท่ไหมคุณผู้ชมเดดพูเดดพูนี่ผมกด buy เลยเราสามารถกด buy on นะครับแล้วก็ซื้อของทั้งหมดตรงนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับกด pay จ่ายเป็นในหนึ่งคลิกเท่านั้นนี่จ่ายไปแล้วเรียบร้อยครับผมเราซื้อไปแล้วเจ็ด item ในราคาไม่รู้เท่าไหร่สามร้อยกว่านะครับแล้วเราก็กดตัว E ตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดโอเคได้เลยเพื่อเป็นการใส่ตัวละครนี้นั่นเองนะครับน้องๆพร้อมเลือนพร้อมเลือนโอเคครับเดี๋ยวเราไป Earth ทรีกันครับคุณผู้ชมนี่เลย map Earth Tree ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ map WKC Outfit Design Feel ให้มินิให้คนดูหน่อยดิ <laughs> มารุชอบคิดถึง Robux คิดถึงมารุนะครับ บอกมาจาก winrocker ด้วยนะครับ map ต้นไม้โลกนะครับเปิดไมค์ได้หรือเปล่า map นี้เราสามารถกด control วิ่งได้นะครับนักผจญภัยเอ๋ยจงพิสูจน์ว่าเจ้าคู่ควรที่จะเข้าสู่ดินแดนของเทพเจ้าจงพิสูจน์ว่าเจ้านั้นมีค่ามากพอที่จะเข้าไปอยู่ในหลังประตูบานนี้ทำไมกูถึงจะต้องเข้าไปอยู่ในหลังประตูบานนั้นวะหลังประตูบานนี้มันมีเฮียอันนี้คืออะไรครับเรามีอาหารให้กินด้วยนะครับเนี่ยแต่เรายังไม่มีตังค์สักบาทเลยต้นไม้โลกนะครับต้นไม้โลกอ้าวเข้าไม่ได้อ๋อหลังประตูบานนี้คืออยู่ในต้นไม้ใช่ไหมผมต้องโหดก่อนผมโอ้โห คุณนั่งมองเลยเฮ้ยมี combat ด้วยอ๋อมันชกต่อยกันได้นะครับแบบนี้ส่งเสริมความรุนแรงอันนี้คืออะไรครับ เฮ้ยกูเสียชีวิตเนื่องจากกูจะเข้าไปในนั้นมันคืออะไรวะมาครับเดี๋ยวเราจะลองเข้าไปเล่นตรงนี้ดูนะครับโอ้โหนายแหลกขนาดนี้ว้าไปที่ต้นถั่วเลยกูสวัสดีต้นถั่วโปรดระวังกับดักล่องหนเฮ้ยแม่งมีกับดักล่องหนด้วยขี้โกงกับดักล่องหนผมจะดูยังไงเพราะแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าไหนคือกับดักล่องหนเฮ้ยหลบไปดิ ควยเดินขวางไอ้เฮ้ยอันนี้คือสุ่มนะครับคำว่าสุ่มนี่คืออะไรครับเนี่ย spin spin แล้วได้แหละ วันหนึ่งกูได้ร้อยหนึ่งแล้วอย่างนี้ผมจะจำได้ไงว่าแบบอ๋อมัน ไอ้ตรงนี้มีกับดักไม่เงยไอ้กับดักล่องหนนี่แม่งโคตรใจร้ายเลยว่ะไอ้เจ้าของอะโอ๊ยโทษทีโทษทีกูพิมพ์แนะนำยังไม่ขึ้นเลยเฮ้ยแล้วนี่ไปไงอะ โอเคอ๋อมันกด control วิ่งได้นี่หว่าเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อมีจังหวะเลือดลดอยู่โอ้โหกระดองใคร เออไปไงอะ เฮ้ย เฮ้ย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 มึงบินเหรอเอาตายสวัสดีสวัสดี มีใครอยู่ไหมอ่ะผมว่าผมเหงาละฮัลโหลฮัลโหล อุ้ยเฮ้ยกูอยู่นิ่งๆกูยังตายเลยฮิ น้องโจโจ้ปริวัติครับจู่ๆมันมีน้องคนหนึ่งมันมาโผล่ตรงพี่ได้เลยโอ้มันยังไม่ตายเหรอสุดยอดเดี๋ยวมันก็ล่วงหรอก
โห เกิดมาผมไม่เคยอ๋อ
อุ้ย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 
<laughs> ไปว่าเขา
สถานะฉันบอกว่าถั่วกด
<laughs> ผมไม่เคย
X เพื่อปิดข้อความโอเคกูกด X แล้วอ๋อต้องกด X ตรงนี้ไม่ใช่บนคีย์บอร์ดสินะโจข้างหน้ามีกับดักล่องหนเฮ้ยแม่งบอกกูลาบเฮ้ยลาบก็อร่อยปะวะ
อืม พิมพ์เลย อืม แซ่บหลาย
เอ้ยชมกลัวกูเป็นเดดพูลสุดแซ่บ
เหมือนจริงมากเลยอ่ะเดดพูลเป็นมะเร็ง
นี่นี่นี่ ใช่อันนี้เดดพูลนี่เวอร์ชั่นแบบตอนสี่ขวบ
เอ้ย อ๋อแล้วนี่ผ่านไง
ระวังนะระวังนะระวังนะ โอ้ยตัวหมุนเลย hitbox น่ากลัวชิบหาย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอา อ้า
โอ้ยโดนหนีไปสัตว์เจอกันไอ้น้อง
ถึงกับดักผ่านไงวะ
โดดโดดเหยียบนิดๆก่อนโดดเหยียบนิดๆก่อนแล้วค่อยข้าม
โอเค โอ้นิดนิดโอเครับทราบรู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ผมจะทำตามที่พี่บอกหวังว่ามันจะไม่โดน
พี่พี่พี่ดูจากทรงแล้วอายุพี่ไม่น่ายืนแล้ว
เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เสียชีวิต
โอ้มาแล้ว ไอ้ไอ้นี่คือ
เหยียบตรงนี้แล้วเสียชีวิตอย่างนั้นเหรอกูจะต้องเหยียบตรงกับดักวะเนี่ยกูจะไม่ลองหรอกนะ
อ๋ออ๋อตายเอาโอเค
เนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าไปทางซ้ายมีกับดักล่องหนไอ้นี่มันรู้มาก
เอ้ยรู้มากกันเลยอ่ะพี่ตายกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่รู้อะแต่ว่า server time ยังหนึ่งนาทีอะถ้าพี่ cap ส่งไปให้ดีอันเขาบอกกูโปรแน่กูเลยอัดคลิปเลยเพื่อแลกกับห้าพันบัก
โอ้ยพี่ต้องการ Robux ด้วยเหรอ
ไม่รู้เลือน เฮ้ยไอ้หนุ่มตัวแดงมันคือไอ้อันนั้นมันคือใครวะไอ้หนุ่มทรงเชงมันคือบอสป่ะวะน่ะไอ้มีบอสด้วยอย่างนั้นนะ
เออบอสป่าวะที่มันเสียงดังๆเมื่อกี้เนี่ย
น่าใช่นะบอสเกิดบอสเกิดเรื่องของมึงเลยบอสกูมาปีนต้นถั่วไอ้น้อง
เอ้ยเอ้ยมาแล้วเอ้ยโดดมุมโดดมุมอ่าไม่ได้วางไว้อ่ะโดดไม่หยุดเลย
โอ้ยโดดมุมเลย
เฮ้ยสองสองคนก็หมื่นนึงอ่ะพี่
เฮ้ยอุ้ย
เฮ้ยอุ้ยหมด
take profit
โอ
ไอ้บนไอ้บนนี้เขาคงไม่วางหรอกเนาะบนบนกิ่งไม้มันคงมันคงยากเกินอ่ะ
้
เฮ้ย
เออไอ้น้ำน้ำนี่คืออะไรไปได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยมันมันต้องไปไหนอ่ะ
ไปไงอ่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้เขาเขียนเขาเขียนอะไรตรงกำแพงอ่ะน้องมิวตายแล้ว
โอ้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 ไปได้ไปได้ โอ้ยใครตายวะเนี่ย
โจ้ไปได้อย่างง่ายดายเลยเหรอ
เออตามมาโดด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 ไม่หยุดเลย อันนี้อุ้ยผ้าพันแผล
<laughs> ผ้าพันแผลนี่ไงหนึ่งร้อย
เอ้ยซื้อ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 
พี่ซื้อละเฮ้ยได้ผ้าพันแผลมานี่ไงได้ med kit มา
โอ้ติดตัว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 โอเคโอเค พี่
เฮ้ยหนามมีหนามโผล่กูอยู่นิ่งๆปุ๊บหนามโผล่แล้วกูใช้เลยผ้าพันแผลน้องนี่คืออะไรครับเนี่ย
โอ้
warp ไป warp ไปไหนมันเขียนนะ
ไว้ใจไม่ได้เลยเอ้ยพี่อยู่ไหนวะ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเราจะต้องหาทางออกโจ้แล้วเดี๋ยวทางออกมันจะเป็นแบบว่าเราจะ
อ๋อ
warp เลยอะ
ใช้ยอ ไปดิแบบ
แย่กูจำทิศไม่ได้ละกูอยู่ที่ไหนยังไม่รู้เนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ผมยังอยู่กับพี่เลยพี่ไปไหนแล้ว
โอ้ยพี่อยู่ไหนไม่รู้ นี่ป่ะ noclip ออกไปเลย
<laughs>
มันไม่มีเฮ้ยออกไป เฮ้ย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 
เฮ้ยตรง เฮ้ยตรงไหนอะ
ไม่รู้เดินเดินมาชนกำแพงแล้วมัน warp มาเลยแล้วกูโดนนี่ทิ่มขาโจ้ช่วยพี่
เฮ้ยอยู่ไหนวะหาทางไม่เจอ
โอ้ยคือฟิลเอาไงดีวะคือวงกงเล็บนี่กูไม่เห็นมันด้วยซ้ำอ่ะกูลองปรับเป็นหกสิบเฟรมดิ กูฟังแต่เสียงกูไม่รู้หรอกนะมันอยู่ตรงไหนอ่ะพี่ไอซ์ถ้าพี่ให้ผมสิบโลผมหยุดเป็นเพื่อนแล้วไปซื้อเสื้อ WKC พี่ใส่มาใส่นะพี่ไอซ์ เคเคพี่ก็มาเอาโลเหมือนกันน้องทั้งตัวมันอยู่สิบโล มึงโจ้
ว่าไงพี่
พี่มีกับดักติดอยู่ที่ตีน
เอออย่ามาใกล้ผมพี่ Skibidi Toilet โอ้ไปไงเนี่ย
โอ้โห
ฮึบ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  เอารอด <laughs> เอาตาย
เฮ้ยโจ้
เฮ้ย
อ่าฮะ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 
ดูดิ
bandage อ้อ
เห็นไหม
ถ้า ping ไม่เยอะนะผ่านหมด
จริง
มี ping เท่านั้นเองมันเลยยาก
ไม่รู้ด้วยใบพัดไหน
แบบโคตรโคตรดวงไงเอาแล้ว นี่ฮะ
อืมหน้าทีมเลย
กูว่ายากเหมือนกันละ
โอ้ โหนานจังอ่ะนานปะ
นานนาน
เออ
ก็นั่นน่ะเห็นโครงกระดูกที่มันนอนอยู่ปะ นั่นแหละโอ๊ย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 โดนไม่รู้อ่ะ
โอ้ยอะไร นักผจญภัยเอ๋ยจะวิสูจน์ว่าเจ้าคู่ควรดินแดนของเทพเจ้าหรือไม่โอ้ดินแดนดินแดนนี้แม่งปิงเยอะจังวะ
<laughs> เอ้ยเทพเจ้าเดินติดกำแพงวะเนี่ย
แม่ง <laughs> เทพเจ้าบักไหมเนี่ย
โอ้ยเทพเจ้าเทพเจ้าบักเลย ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโห
<laughs>
มึงเหลือจริงเราต้องแฮกวะ
เออความคิดดี
Good idea เลย
กดไอเดียเลยเพื่อห้าพัน
ใช่ โดนแบนเลยแม่งพูดบล็อกห้ากับกูอีกโจ้เคยเปิดพัดลมเบอร์หนึ่งมาวะ
ผมเปิดเบอร์สามตลอดเหมือนพี่ไม่มีอะไร
ขี้ร้อนนี่ว่ะ
อืมเหมือนเหมือนพี่ไม่มีอะไรจะพูดกับผม
มันมันกำลังว่างอ่ะตอนนี้เราเพิ่งเล่นกันแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองอ่ะ เฮ้ยเหยียบไปเลย
แต่ตอนนั้นเราเล่นไปตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ แต่มันไม่ผ่านอ่ะ
มันไปยังไงวะครั้งที่แล้วกูไปได้อะแล้วครั้งนี้กูจะโอ๊ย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 เหลือเหลือสองไม่มีเงินสักบาท เป็นเด็กก็ไม่มีกูจะต้องเอาห้าพัน Robux มาให้ได้
คลิปนี้กี่นาทีดี
หนึ่ง
<laughs> หนึ่งนาที
หนึ่งวัน
<laughs>
เฮ้ยแล้วนี่มันไม่มีกับดักอะไรให้เห็นเลยวะช่างแม่งกูไปเลยน้องโอ้ยโอ
เอ้
ย
อใกล้ตายละเออ
มีกับดักถูกซ่อนโอเค วับไปวับไปไหนวับไปนี่ไงครับโอ้
โอ้ย
ย
หาวะหายาวเลยทีนี้
อ๋อ ชีวิตติดหลุม
เปลี่ยนจากเล่นเพื่อห้าพันเนี่ย เป็นขอได้ไหม <laughs>
เป็นไปขอเขาเลยนะ โอ้ยไม่น่าจะเอาสีแปะตามกำแพงได้นะมาร์กไว้
ผมอ่ะ สามารถกินข้าวดูพี่ได้เลยเนี่ยตอนนี้
ดูมันมันเลย
คงจะนานน่าดูเลย เออ
โอ้ยนี่คุณว่า map เดียนเกมนะครับเนี่ยจริงๆแบบนี้นี่เล่นง่ายนะครับแป๊บเดียวก็ผ่านแล้วเขาบอก
จริง เขาได้ลองบ้างยัง
เขาบิน
เอ้ยโป
ผมจะลองมาทางขวาขวาดูนะครับ โอ้ย มาเลยเมือง ไปทางไหนกันดีมั่วเลย อ๋อ อ๋อ อ๋อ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  ฮะ โอ้ยมันติดขอบแล้วว่ะ เดี๋ยวทำร้ายกู โอ้ยสวย สวย เฮ้ยติดติด
เฮ้ย
เฮ้ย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 ติดอ๋อ
อ่า เรียบร้อย
คือมันปิงอย่างเดียวเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะบอกให้คือมันปิงมากไม่งั้นมันมองได้ง่ายๆเลยกูเข้าใจหัวอกไอ้แซดเบคอนตัวนี้ละเดี๋ยวกูจะเปิดปิงค้างไว้เลยปิงกูแปดร้อย นี่กูเล่นกับต่างชาติไม่ไหนโลสับบัดดี้เฮ้ยร้อยร้อยห้าสิบปิงแล้วไอ้ต่างชาติคนนั้นออกตอนนี้เป็นคนไทยแล้วสวัสดีครับพี่บอกเลยว่าพี่ไม่ท้อ แต่กูจะถอยแล้วตอนนี้ปิงเหลือโอ้หนึ่งร้อยสิบเลยโอ้สายชมทำไมวะพอกูลิงยิ่งขึ้นใกล้ๆไอ้กงจักรนี่แม่งปิงเยอะยังวะ โอ้ย ไม่ใช่ว่ากูเดินทั่วแล้วหรอวะ
อืม แตะแตะดู ต้องแตะกำแพง <laughs> เนี่ยศัตรูคู่จะกัด
โอเค
ตาย ฮึบ โอ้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 
โอ้ยโอ้ยฮะ
โอ้ยโอ้ย เรียบร้อย
ไอ้ปิงขึ้นพันสองเลยไอ้สัสกูไม่เอาก็ได้ห้าพันบาทอ่ะกูไม่เป็นหรอกนักผจญภัยไอ้น้องก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคนดูใครชอบถูกใจนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปนี้เนี่ยเอา ห้าพัน บักไม่สำเร็จนะครับ map แม่งโคตรปิงเลยว่ะฝากฝากถึงคุณดิอันเกมด้วยนะครับเปิดเซิร์ฟ วี ไอ พี ให้ผมด้วยเจอกันใหม่ part หน้าครับรักทุกคนมากๆ see you
เจอแล้ว
ไหนวะเอ้ยมาเลยโจ้ปีนต้นถั่วเลยน้อง
ผมจะไปตรงนู้นยังไงอ่ะ
วาร์ปไงมึงเป็นมึงเป็นมึงเป็นยอดผู้พิชิตปะล่ะมึงคู่ควรกับหลังประตูบานนั้นเปล่าเขาเขียนน่ะ
อ๋อ ผม ผมเกือบโง่แล้วเนี่ยว่ายน้ำไป
อ้าว งั้นมึงไม่สมควรกับการเป็นผู้พิชิตไอ้ไอ้ประตูหลังประตูบานนั้นแล้วโอ้ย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 โดนหนีบโดนหนีบออกยังไงอ่ะเอากูต้องต่อสู้หรือเปล่า